สวัสดีให้ครับผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเรือไททานิคที่ผมสร้างเสร็จนะครับนี่คือผมอยู่ในเรือนะครับ ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับเมื่อกี้ไป นี้ อันนี้ผมนั่ง นะครับ นี่ ผมสร้างขึ้น โอ้จะสร้างเสร็จไหมครับเนี่ย โอ้ แบบนี้โหลดเกือบไม่ได้เลย นี่ท่านผู้ชม นี่เรือไททานิคที่ผมสร้างนะครับ โอ้ เห็นไหมผมกว่าจะสร้างเสร็จท่านผู้ชมคิดดูด่ะ ว้าว อลังการมากครับผู้ชม ดูสิ ดูสิครับผู้ชม เห็นไหมดูเรือใหญ่มาก ครับผู้ชมอาจสงสัยนะครับอันนั้นที่ผมสร้างนั่นก็คือ อันนั้นก็คือยาน Among Us ครับตัวนั้นที่ผมสร้างอ่ะ ดูครับเล็กไปเลย เล็กไปเลย เล็กไปเลยครับผู้ชม แม่ดูดิใหญ่ นะครับ โคตรอลังการนะครับพี่น้อง นะ โคตรอลังการเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างที่มีอะไรไหม ตรงนี้ นี่ ในนี้มีอะไรไหม ผมก็สร้างไว้ตรงนี้ อ๋อ มา ข้างหรือเปล่า สำหรับ ผมพูดให้กว่าจะสร้างเสร็จนะครับผู้ชมคิดดูได้ กว่าจะสร้างเสร็จนี้ผมยังไม่ได้เฟอร์นิเจอร์ วาง ผมอยากรู้ไหมว่าเวลาตอนกลางคืนมันจะเป็นมันจะสวยขนาดไหน กลับแล้วครับ กลับดู นี่นะเดี๋ยวผมจะดูแผนที่ เรือตรงนี้ อ๋อแผนที่ไม่มีอะไร นี่ครับ <laughs> ถึงกับโหลดไม่ทันเลยกันเลยทีเดียวครับผู้ชม ดูครับเรือไททานิคที่ผมสร้างขึ้นมา โคตรเหนื่อยหลายวันด้วยครับ โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อย ผมไม่ได้โม้ด้วยนะครับผู้ชม ไม่ได้โม้นะครับ ผมแค่เอามารีวิว ให้ครับผู้ ชมได้ดู กันนะ ครับ นี่มันไม่มีไฟนะครับ แต่มันเป็นอย่างนี้แทนพอผมเอา เรียกว่าอะไรเอา อะไรไม้ติดไฟนั่นเลยครับ มาติดแล้วกัน ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่าไหม นอน นอนก่อนครับผู้ชม นอนก่อน ค่อยไปดูตอนเช้า ตอนเช้าจะสวยกว่า อย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่องผมอะบอยแมนนะจ๊ะ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ ว่า เบ็ดโทรศัพท์จะหมดครับว่ายทุก แบตโทรศัพท์ผมจะหมดครับผมเลยทำคลิปยาว นะครับ เรามาปิดภาพฉากสวยๆกันนะครับ นะครับ มุมนี้แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ